ทันโตเสโทมนุสเสสุ มนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐขอเจริญพร ญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังวันนี้ก็จะได้ฝาก ข้อคิดคติธรรม หลักในการดำเนินชีวิตคุณโยม ชีวิตเราก็ต้องอาศัยธรรมะโยม ธรรมะคือธรรมชาติทำไมต้องเรียนต้อง ศึกษาธรรมะ เจอนักเรียน เจอคุณครูเจอญาติโยมญาติธรรมถาม คุณโยม เราเรียนเราศึกษาธรรมะเพื่อให้ รู้โยม เมื่อรู้แล้ว เราจะได้นำมาประพฤติมาปฏิบัติ รู้วิชาการ รู้วิชาชีพ เจ้าชายสิทธัตถะ จบ18ศาสตร์แต่ไม่ใช่ทางโยม รู้ทางโลก รู้ทำมาหากินไม่พอ เราเรียนศึกษาธรรมะเพื่อ รู้จักให้รู้จักแบ่งปัน รู้จักละความโลภความโกรธความหลง เพราะมนุษย์เรามีกันทุกคน กิเลส ใครจะมีน้อยมีมาก เราเรียนธรรมะเพื่อขัดเกลาจิตใจรู้ หนทางแห่งการดับทุกข์โยม ความทุกข์ก็มีกันทุกคนพระพุทธเจ้า ได้ เห็นอริยะ ก็คือความจริงอันประเสริฐอริยสัจสี่รู้ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ดับทุกข์วิธีการปฏิบัติให้ดับทุกข์ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ ได้สอบ นักธรรมโทนักธรรมชั้นเอกพรุ่งนี้ มีธรรมศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ชั้นมัธยม ญาติโยมญาติธรรมอุดม เรียนเพื่อรู้โยม รู้หลักในการบริหารชีวิตรู้เหตุรู้ผล รู้ตนรู้การรู้ประมาณ รู้ชุมชนเราอยู่ใน ครอบครัว อยู่ใน องค์กร รู้จักการบริหารชีวิตโยม เมื่อเราเจอความทุกข์เจอปัญหาชีวิต เราจะได้มองโลก เห็นธรรม ละความเห็นแก่ตัว มีความกตัญญูรู้คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตน หลักธรรมคำสั่งสอนไม่ว่า ฆราวาสสามีภรรยาหน้าที่ของพ่อของแม่หน้าที่ของพระหน้าที่ของ โยม ทุกคนทุกท่าน จะได้นำไปปรับใช้เรียนเพื่อรู้นะโยม รู้แนวทางเพื่อเป็นทิศทางในการประพฤติการปฏิบัติ บางคนสงสัยทำไมต้องเรียนปริยัติ มีข้อสอบอัตนัยเขียนกระทู้มีปรนัย กา นี่ก็คือรู้ทิศทางไม่หลงทางโยมยึด หลักธรรมคำสั่งสอนก็คือพระไตรปิฎก45 เล่ม 84,000 ปฐมขันธ์แต่ย่อ นวโกวาทอย่างดีเลยโยมนักธรรมชั้นตรีเป็น พื้นฐาน เราจะไม่หลงทาง เมื่อรู้ทิศทางไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมหรือ หลักในการอยู่ในครอบครัวอยู่ในสังคมอยู่ใน โลกใบนี้ รู้ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ดับทุกข์วิธีการปฏิบัติให้ดับทุกข์สำคัญมากนะโยม เราจะได้ไม่หลงทาง ถ้าเราไปปฏิบัติเลยก็ ไม่รู้ข้อวัด ปฏิบัติหรือพระภิกษุสงฆ์ บางทีบางครั้งก็หลุดนะโยม วิปลาสพาโยมหลงทางที่ออกข่าวทรงข่าวสารตาทิพย์หูทิพย์ ที่ได้เห็นในปัจจุบัน เมื่อรู้แล้วเราก็ต้อง มาประพฤติมาปฏิบัติคือ หน้าที่ของพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก็คือคันธธุระ ศึกษาปริยัติ รู้ แล้วก็วิปัสสนาธุระเพื่อละปริญญาในพระพุทธศาสนา ญาตปริญญา รู้จักทุกข์นะโยมตีรณปริญญา รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาปหานะปริญญารู้จักละรู้จักปล่อยวางละ ความโลภความโกรธความหลง ดังนั้นชาวพุทธของเราก็ มีสติ มีปัญญา เรียนศึกษาธรรมะเพื่อ ดับทุกโศกโรคภัยโยม ในสมัยพุทธกาล คนไม่มีธรรมะ ทุกข์ จากอุปาทานยึดมั่นถือมั่นทุกข์เพราะสามีตายทุกข์เพราะลูกตาย ทุกข์เพราะ ปัญหาอุปสรรค ทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บนี่โรคบางโรค หมอรักษาไม่หายแต่ได้ธรรมะรักษาใจหายโยม นางปตาจารา ขาดธรรมะเสียสติเป็นบ้า พอได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้ากลับตัวกลับใจ กลับหัวกลับหางกลับร้ายให้เป็นดีวันนี้ คลิปสั้นโยมทำไมต้องศึกษาต้องเรียนธรรมะ เป็นวิชาชีวิตจริงๆโยม เราเรียนศึกษาเพื่อ อยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขรู้เท่าทันกิเลสและ แก้ไขปัญหาชีวิตโยม ถ้าขาดธรรมะเจอปัญหาชีวิตบางคนหลงทางบางคนคิดสั้น แต่ถ้าเรา ได้ศึกษาเราจะรู้เหตุและปัจจัยเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปมองโลกเห็นธรรมว่าเรามีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิด ปรับใช้ในชีวิตจริงโยม คนมีธรรมะ ทำอะไรก็เจริญก้าวหน้ามีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีรู้จัก ให้ มีศีลมีธรรมประกันชีวิตประกันทรัพย์สินประกันครอบครัว ประกันสังคมประกันสุขภาพมีศีลมีธรรมเป็นที่รักของ มนุษย์และเทวดา นี่แหละ ธรรมะรักษาใจสรุปแล้ว ทำไมเราต้องเรียนต้อง ศึกษาธรรมะเพื่อ นำไปใช้ในชีวิตจริงอยู่ใน ครอบครัวหรืออยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจาอยู่กับปัญหาให้ลงมือแก้ อยู่กับพ่อแม่ให้กตัญญู อยู่กับผู้รู้ให้อ่อนน้อมถ่อมตน อยู่ในโลกใบนี้ก็ต้อง ปล่อยวาง เรียนรู้เพื่อเป็น แนวทางเป็นทิศทาง นำไปประพฤติไปปฏิบัติก็จะเกิดประโยชน์เกิดมรรคเกิดผล ฝากข้อคิดคติธรรมขอ เจ ริญพร